แอคชั่น
กากเอ้ย
โคตรเหนียวอะ สองหน่วยยังอยู่อะ
อย่างเซฟสี่ครั้งติดๆ เอ๊ะ
กูคือมึงหรอก มึงเข้าจากครั้งติดๆ อะ มึงอะยิงออกสี่ครั้งติดอะ
โอ้ย โอ้ ขา จาน จาน ประตูหัก
มึงอะยิงออกสี่ครั้งติดอะ
โอ้ ยิง เท้าซ้าย เท้าซ้าย แตะลงมา แตะลงมา อ๋อ ทวงจังหวะ ทวงแล้ว แตะลงมา ยิงอะ โอ้โห ยังยิงไม่ แตะลงมา โอ้โห ดักไปครับ ผู้รักษาประตูดักไป อ้าว อะไรอยู่ฟ้า แล้วไฟคำราม
ดวงอาทิตย์
บอกไอ้ผีแท้ ดวง
เจ้าด่าไอ้แต้มนะ
กูดีเด็กกูดอกกูง่ายๆ นะ
ถ้าผมแดกเจ้าเนี่ย
อยากรอดดากเดียว
ใครมัน
แบบ 10 เมตรอะ
เร็ว แปะมา แปะกันคอมึง
กูเซฟไม่ได้
แตะลงมายังไงจะยิงไหม เลี้ยงหลบไปผู้รักษาประตู โอ้โห ผู้รักษาประตูยิงไป โอ้โห เข้าไปที่เรียบร้อย ผู้รักษาประตูดักนิ่งนะฮะ
มาดิ
ยังไงครับ ผู้รักษาประตูดักนิ่ง ผู้รักษาประตูดักนิ่ง เปิดมาแล้ว เปิดให้คุณปัญญา ปัญญาจิบไข่ยังไงครับ แตะลงมาจะยิงไหม ยิงไหม ไม่ยิง โอ้โห เลี้ยงหลบ เลี้ยงหลบ สับล็อก โอ้โห ผู้รักษาประตูหัวร้อนแล้ว มาดูกันว่าผู้รักษาประตูจะเอาจริงไหม ปัญญาได้ใช้มือ ฟาวล์ครับ
เลี้ยงหมาแม่งดอกไก่อะ นี่ใกล้ๆ นี่ก็ยิงเข้า
ยังไงครับ ผู้รักษาประตู
ใกล้แล้วบามันยิงเข้าเลย
ผู้รักษาประตูหัวร้อนแล้ว คุณปัญญาแตะลงมายังไง จะยิงไหม ยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิง
ยิงจังไหนยิงบ่เข้า
ยิงไม่ยิง ยิงไปแล้ว โอ้โห ยิงดีค่ะ แค่ความแม่น
ถอดกากเลย วัน
ผู้รักษาประตูเปิดมาแล้วให้คุณปัญญา ปัญญาแตะหลบไม่โดน โห แตะยังไง ยังไง ยิงไหม ยิงไหม เลี้ยงไปแล้วยิงไปที่เรียบร้อย ขาดแต่ความแม่นยำ
เอออะ ตรงนี้มันยิงคมเลย
เดี๋ยวกูจะยิงคม เดี๋ยวมึงร้อง
ยิงดิ แต่ขาดความแม่นยำอย่างเดียว พี่ต้องยิงบอลอะไปถูกอันละ ถูก
เร็ว
อันเสาไฟฟ้า เนี่ยครับคุณปัญญาแตะมาเข้าไว้เข้าไว้โอ้โหผู้รักษาประตูแตะมาทัน ไม่เข้าครับ ผู้รักษาประตูแตะให้คุณปัญญาปัญญาหลอกหลอกหลอกยังไงยิงไหมตีชัดใจว้า
ข้างหัวนะครับโอ้โห เรียบร้อยไปที่
วว้
นี่ละ
เรียบร้อย
าว
กากเลย
ผู้รักษาประตูดักไม่นะครับ
ไม่ครับไม่ลูกนี้
ไอ้ผู้รักษาประตูเอาจริงไหมมาดูกันว่าผู้รักษา
เอาจริงนะ แล้วดูพี่ปัญญาครับโอ้โหสวยมาก
ยังไม่ได้เอาจริง
จะสับลง
คุณปัญญาเตะไปแล้วจะเข้าไว้ผู้รักษาประตูจะทำยี่แย่ลงไม่ทันครับ
ยิงเข้าไปลูกนี้ประตูรับได้ครับ
ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูในเมืองแชมป์
เป็นแชมป์เมื่อก่อนครับ
อย่าแตะลงไปผู้รักษาประตู
หวานเจี๊ยบครับโอ้โห
อยากไม่นะครับ คุณปัญญาแตะมายังไงแตะมาไปมายิงไหมอู้ไม่ยิงโอ้โห
ไม่ล้ำหน้าเหี้ยไม่เยี่ยงป่านั่นล้ำหน้าเลยไอ้เหี้ย
เข้าไปที่
ผู้รักษาประตูหัวร้อนแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นลงกระทะดอก ไม่รู้ว่าเป็นลงกระทะ
เตะของจังหวะล้ำหน้าแล้ว
ไม่รู้ว่าจะไปอาบน้ำแช่เล่นน้ำลมอะไร
บอลมา
คุณปัญญาใช้มือยังไงแตะโลบมายังไงตีไปแล้วโอ้โห
อีแป ไปเลยนี้เข้าไปที่เรียบร้อย
ขับคำเลยนะ
ขำกูขี่สัตว์
ข้ามหยัง
มาอีกเสาหนึ่งมันเท่ากันอีกเสาหนึ่งมันเตี้ยอีกเสาหนึ่งมันสูง
นั่นแหละขำพ่อมึงตี
โอ้จะมึงตีอีกเสาหนึ่งมันเตี้ยอีกเสาหนึ่งมันสูง
วัน
มึงค้านไปเลยสิ
เฮ็ดจังไหนอะค้านทั้ง
เลย
เอาไปบ้าง
คุณปัญญาได้บอลมา จะยิงนะครับ ไปลูก โอ้ย อีแปดครับ
มาเดี๋ยวเอาช็อตให้มึงเดี๋ยวกูยิงลูกบินนะ
บินที่เดียวหัวแตก
คุณสแตม GK แต่ออกมาปัญญาจับได้จะเลี้ยงหลบไหมไม่เลี้ยงครับ
ยิงโอ้โห
ตอนนี้ว้าว
อาจับไม่อย่างจับอยู่กับมืออยู่
มาดูพี่ปัญญาได้บอลสับโลกมาไม่ถนัดข้างซ้าย
ติดเล่นนะซื้อ
จะลองยิงข้างซ้ายนะ
แต่ข้างซ้ายแต่ข้างขวายิงข้างซ้าย
ปึ้ งยิงเข้าไปออกไปที่เรียบร้อย
ไปน้ำ
มาไอ้พี่ไปยามเอง
ไป
เมื่อกี้นี้เป็นแค่การเอาไม่จริงครับเดี๋ยวเอาจริงโชว์
ผู้ขี่เนี่ยครับ
เมื่อกี้นี้เป็นแค่การติดเล่นครับ
ระวังเด้อไอ้ ถอยลงมาต่ำปลาห่างอีกเด้อ เช็ดเช็ดเช็ดโอ้โหขึ้นไม่ได้นะต้องจูงก่อน เดี๋ยวตอนลงมาเราจะเข็งเหียง
เซตาล้อให้ขานี่เอาไว้ก็
ขอใช้ผลิตภัณฑ์หมอหนิก่อนนะครับ
ไปเลย
อย่า
คุณปัญญาแตะหลบมาแล้ว คุณปัญญาจะยกล้อไหม อันนั้นโอ้ยปัญญายกล้อแล้วทางเลยครับรถคว่ำนะครับ
มันจะ อยู่
รถพังไปที่เรียบร้อย เกมทดสอบลาสุดแล้ว คุณปัญญาตบบัลเล่นะครับบัลเล่ห้าง แล้วจะตบคน แต่ไปไม่เข้ายังไงครับผมโอ
โอ้ยพี่แปะไม่เข้าเลย ขนาดประตูยัง้ไม่เตรียมพร้อมนะครับ
ยังไม่ได้นะครับช็อตนี้
เอาอะ
มาดูช็อตเอา เตะลูกนี้เตะเข้ามายิงเข้าไปที่ประตูนะครับ ตับแป้ง
ยังไงครับสเต็ปจีเคสเต็ปจีเคเข้าไปโอ
เข้าซ้ายยิงครับโอ้ ย้ ไอเจ้ามันแล้ว
ขาดแต่ความแม่นยำ
เร็ว
สเต็ปจีเคยังไงคุณปัญญาจะเอาอีกไหมแต่ด้วยเท้าขวายิงยังไงยิงไหมโอ้โห คุณเซฟเอาหล่อเหรอ
ชอบด้วยสภาพ
สภาพพี่แตมเซฟเอาหล่อ มึนแท้ มึนแท้วะ มึนแท้
ไม่ใช่ศพก็เหนื่อยสัตว์
มึนแท้ มึนแท้หาม
อยากนั่งบนคน
โคตรมึนอะ
ยิงลูกไปลูกนี้ห่างขวาง
มิ นนั่งมองหน้าได้ปะไอ้ที่นั่งมองมิน
มาดีเดียวมาเอาดีเดียว
มึงนั่งมองหน่อย
แม่งไอ้เหี้ยไม่หักโล
ว่าเป็นหยัง
เจ้าขึ้นมาเดี๋ยวผมลงไปนั่งพี่
เออ เออ
ไป ญาติไม่หักตัว หักแก๊กอีกเนี่ย
แค่ก็แค่
โคตรชิวอ่ะไอ้เบ็ด
มองไหนวะมึงนั่งมองไหนวะ
ยาถึงรุดใช่ปะ
ยิงปุ๊บไปถึงรถเขาอีกอะ
มองเอ๊ะ
โอ้จับไปหยับอยู่ เดี๋ยวเขาก็ไปซ้ำ
เฮ้ยมึง
เอาตรงไหน
บิน
ปัดสามเหลี่ยมอ่ะ
สามเหลี่ยมอ่ะแล้วก็บิน ตรง
ขอทับ
ไปเลยขวา
นี่กูรีวิวเลยปะ
ยิง ยิง โอ้ แต่แม่
ถามป้านดูก็
ถามเมื่อกี้ดิ มึงปัดแล้วมัน
เฮ้ยนั่งของพี่ดีกว่า
หักแก๊ก ไอเบียดมันหักด้วยไอ้
บ่หัก ถ้าหักสร้างไหมหรอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ซ้ายซ้าย นี่แปะได้ มันจะเข้า
ไม่ว่าบ่หักดอก
แก๊ก
ไอ้แต่อำนาจเจ้าอ่ะเอ้ยหัวหน้าไอ้แต่ออกกันเพื่อความปลอดภัย
หักแก๊กตรงไหนอีกอะ
เพื่อความปลอดภัยของหน้าไอ้แต้ม
เพื่อมันที่ได้หัก
กับสุสานไอ้ปัญญา
ถ้ามันหักแก๊ก
แกสร้างแม่งแบบบ่ไปต้นไม้บ้านกูไป
ปันหมา
ไปนั่งเพื้งหลังคาเขาไป
ปันหมา โค้ง สามเหลี่ยม
โอ้ย ไอเบียดหักดิ ยิงไปลูกนี้
เฮ้ย นั่งได้อีหลีวะ
ไอ้เหี้ย ไม่กอด
เฮ้ย มีนั่งได้อีหลีวะ
สามเหลี่ยมมึงยังตีออก
มันถือมองปลาย มันเลยถือมองกลางตีน ตีนมันถือกลางบอล มันเกินไปปัน มา
เฮ้ย พี่นั่งได้อีหลีอะ
หักเสียง
เนี่ย เข้าไอ้ลอยเลย ไอ้แต้ม ได้วิวแล้วว่ะ เฮ้ย
มา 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 หมูเด้ง ยิงไปดูพี่ปัญญา ยิงไปลูกนี้ โอ้โห ว้าว เยี่ยม
ซ้ำ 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 ซ้ำ
ขนาดหักไฟ
มาดิ
หักแก๊ก
บอลนะบอล ตัวแมน เอ้ย อันนั้นให้ไปนั่งบอล
พี่ได้ดูมันนั่งได้เฉยเลย
ออก
ปฏิกิริยา
อะไร
ไปมินไปยิงมันดู
โอ้โห แล้วเราก็ได้
บอ ลงไป
บ่ได้ สัมภาษณ์เลยครับ ดิ้นเลยครับ
มา อย่ายิงไป
เชี่ย
ต้นบัก
เกือบไม่รู้เรื่องมึงอะ เบิ้ง
โอ๊ย เจ้าเดี๋ยวตั้งยังไง
โอ้ย นั่งอยู่ โอ้ย โอ้ย แต้ม แต้ม
ยิงลูกนี้
แม่งเลย บอลสามเหลี่ยมมาเคลียร์
นี่ลูก จะเปิดมา
มาเอาดีๆละ
เฮ้ย
เฮ้ย สูงชวนสองคนได้ ได้อยู่ผู้เดียวเอง
เตะขาหัก โอ้โห โอ้โห ขาหัก โอ้โห
เฮ้ย
เอื้อ ขากู
โอ้
ประตู
1-0 1-0
ไหวเหรอ อันนี้อะไร ลูกปัดก้อยอะ ปัดก้อยชัดๆเลย อะไรอ่ะ
มิ้นจับขา
เอื้อ ไอ้พี่จ๋า ไอ้เบ็ด มันพูดว่าหักเจ้าไอ้หยัง เจ้าคือพวกเขาของมาปะ
นี่ตาย
เนี่ย โอ้
เอามา เอามา
โอ้โห
ขาดแต่ความแม่นยำ เฮ้ย เมื่อย บ่เสียเด้ เมื่อยเพราะน้ำบอลเหี้ย มึงจับ มึงกอดไว้ มิ้น มิ้นกอดไว้ สวย
วันจูวัน
เมียนมอง
โอ้ย
โอ้ย
โทษ โทษ
เมียน
ปี๊บ
ไม่เข้า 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 บ่เข้า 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 บ่เข้า
มาดิ
เอาปัญญาฝันร้ายของนักฟุตบอล ช้าทำไมไม่จิ้มเลย
2-0
ฮะ ป๋าจะเปิดให้เขาได้พูด กูลืม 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 โอ้ เปิดให้ลืม
เอาไหม เปิดไหม
บ่
เนี่ย เอากูยิงให้เป็นกระเทป
เปิดไม่นะเมื่อกี้อะ
เปิดไม่ตาม
เข้าใจคำว่าลูกพี่เผลอบ่
บ่เข้าใจ
คืออะไร
บ่เข้าใจให้ไปดูใต้คอมเมนต์
ใต้คอมเมนต์ เออ อ๋อ ฮู้แล้ว ลูกพี่เผลอ
เมื่อยปะ
นั่งต้นไม้บ่ได้ ถ้านั่งรถไปคุยมันบ่
เสือกกินควาย แอคเรื่องมึงอะ แอคอะขี่ดิมึงอะ แอคก็ขี่ไอ้สัตว์ ดึงทิ่มแม่